ฝ่ายบุคคลอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะ ผมเพิ่งรับนายกอไก่มาเพิ่งทดลองงานอยู่เพียงแค่15วันต้องขึ้นประกันสังคมไหม30วันต้องประกันสังคมไหมเพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ย ทดลองงานประมาณ119วันกฎหมายกำหนดว่าถ้าทดลองงานเกิน119วันถือว่าจ้างโดย
ค่ะ
automatic ถึงแม้คุณไม่ผ่านโปรแล้วคุณยังจ้างเขาอยู่ก็ถือว่าคุณจ้างเขาไปโดย automatic แหละ
ค่ะ
เพียงแค่เขาทำงานกับท่านปุ๊บเนี่ยท่านมีหน้าที่ต้องขึ้นทะเบียนประกันสังคมและท่านต้องนำส่งเงินประกันสังคมภายใน15วันหลังจาก สิ้นเดือน
อืม
นั่นคือหน้าที่ของนายจ้างต้องเก็บหักเงินประกันสังคมดังนั้นลูกจ้างต้องเข้าใจอย่างถ้าเขาหักท่านไป 5% ไปยื่นประกันสังคมท่านให้เขาเถอะครับเพราะกฎหมายบังคับ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่ท่านจะได้ตามมาจากสิทธิตามประกันสังคมนั้นเยอะครับอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ในสมาคมเราเนี่ย มีปัญหาทางด้านสุขภาพซึ่ง อยู่กับสมาคมมา6ปีไม่เคยประสบปัญหาอะไรเลยเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
อยู่ๆวันดีคืนดี มีปัญหาสุขภาพต้องมีการผ่าตัด
อืม
และต้องไปนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางคนบอกประกันสังคมเสียแล้วไม่ได้ใช้ไม่คุ้มผมบอกว่าครั้งหนึ่งก็คุ้มนะอย่างเคสเนี้ยต้องเสียค่าใช้จ่ายถ้าต้องจ่ายจริงๆเนี่ย เสียค่าใช้จ่ายประมาณ100,000 กว่าบาท
ค่ะ
แต่สุดท้ายไม่ต้องเสียอะไรเลย
เจ็บป่วยบาดเจ็บ
เจ็บป่วยบาดเจ็บทำฟันทำคลอด
ค่ะ
ตกงาน ประกันสังคมจ่ายให้ท่านครับ
ค่ะ
ดังนั้นคือผมนำเรียนอย่างนี้ครับว่า จ่ายเถอะครับแม้แต่บางครั้งเนี่ยผมรู้จักกับ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับท่านก็เป็น คนทำการค้าและท่านก็ได้ขึ้นทะเบียนประกันสังคมด้วย
ค่ะ
แล้วคราวนี้ ท่านป่วย เป็นโรคอาการหนึ่งที่ร่างกายเนี่ยนะฮะเป็นโรคที่แปลกเหมือนกันคืออยู่ดีๆแขนขาจะไม่มีแรง
ค่ะ
แล้วแขนขาจะค่อยๆลีบไป
เออ
โดยที่ไม่มีสาเหตุสิ่งที่ทำได้คือต้องรอจนกว่าจะเสียชีวิต
ค่ะ
โชคดีเคราะห์ดีที่เขาอยู่ภายใต้การ คุ้มครองของประกันสังคม ญาติ พี่น้องก็ไม่มีเงินที่จะมารักษาพอรักษาในช่วง3
ค่ะ
เดือนแรกไม่มีปัญหาครับ แต่นี่มันเป็นโรคเรื้อรังฮะ
ค่ะ
เข้าเดือนที่ 8จะไม่มีเงินรักษาแล้ว
อืม
ดังนั้นคือโชคดีที่ใช้สิทธิประกันสังคมเข้ามาจ่ายค่าห้องค่ารักษาพยาบาลค่าต่างๆให้กับ
ค่ะ
ผู้ใหญ่คนนี้ที่ผมรู้จักก็สุดท้ายผู้ใหญ่ท่านนี้ก็เสียชีวิตนะฮะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เป็นภาระของลูกของหลาน
อืม
นั่นคือสิ่งที่ผมนำเรียนนี้ว่า ผมเจอพนักงานหลายคนมาคุยกับผมครับ ท่านนายกครับว่าเนี่ยในกรณีที่ หนูไม่อยากจ่ายประกันสังคมแล้วตกลงกับบริษัทแล้วบริษัทก็โอเคด้วยถามว่าทำได้ไหมคุณไปแอบทำกันได้ครับเหมือนกับคุณขับรถ ผ่าไฟแดงไปตำรวจไม่เห็นก็ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าตำรวจเห็นเป็นครับนั่นคือแต่มันจะเกิดปัญหาเมื่อท่านได้รับอุบัติเหตุหรือได้รับปัญหาอันตรายใดๆขึ้นมาเนี่ย
เออ
จะไม่มีคนจ่ายท่านแล้วท่านลองมองภาพนะท่านตกงานวันดีคืนดีเนี่ยปัญหาเศรษฐกิจเกิดขึ้นเห็นไหมปี 40 เกิดต้มยำกุ้ง
ค่ะ
ปี 50 Hamburger Crisis
อืม
ตอนนี้มีเรื่องของ European Crisis ไม่รู้ว่ามันจะกระทบประเทศไทยหรือไม่มากน้อย
ค่ะ
ประการใดกระทบแน่นอนครับถ้าใครส่งออกไปยังอเมริกายุโรปกระทบแน่ท่านไม่รู้หรอกครับว่าบริษัทท่านเขาจะปิดกิจการเมื่อไหร่เขาจะ lay off ท่านเมื่อไหร่เวลาบริษัทประสบปัญหาทางด้านการเงินผมนำเรียนผู้บริหารไม่เคยมาบอกพนักงานนะฮะเพราะมันจะเป็นการเสียขวัญกำลังใจงั้นเขาจะมาบอกท่านเมื่อถึงเวลาแล้วฮะ
ค่ะ อืม
แต่ท่านถ้าตกงานท่านได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายประกันสังคมท่านได้ยื่นไว้แล้วเนี่ย ท่านก็ได้รับเงินจากประกันสังคมในช่วงที่ว่างงาน
ค่ะ
เห็นไหมฮะอันนี้เป็นข้อดี
อืม
ส่วนอีกอันนี้คือท่านต้องร่วมกันจ่ายกับนายจ้างคนละ 5%
ค่ะ
นะครับแล้วรัฐก็ถมทบไปประมาณ 5% ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด อีกเงินอีกก้อนหนึ่งเราเรียกว่าเงินกองทุนเงินทดแทน เงินกองทุนเงินทดแทนนั้นเป็นกฎหมายกำหนดไว้ว่าครับว่านายจ้างเป็นผู้จ่ายฝ่ายเดียว
อันนี้มาจากไหนคะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยหมายความว่าไงฮะเมื่อสิ้นปีปั๊บนายจ้างจะ นำรายได้ของลูกจ้างมารวมกัน
ค่ะ
แล้วก็มาคำนวณเสียในอัตรา 0.2% แต่ไม่เกิน 5% ขึ้นอยู่กับประเภทของงานว่างานเหล่านั้นมีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ
เงินทดแทนนี้คล้ายๆกับเงินประกันสังคมครับแต่เงินนี้จ่ายให้กับในกรณีเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรเกิดจากการทำงานอย่างเคสที่ผมพูดในตอนต้นนะฮะว่า
ค่ะ
ทำงานอยู่ในโรงสีหรือทำงานอยู่ใน warehouse แล้วต้องใช้โฟล์คลิฟต์ในการยกของไปเก็บอย่างที่เราไปห้างสังเกตในห้างแมคโครห้างต่างๆเขาจะเป็นไงเป็นโกดังใหญ่ๆนะถ้าเราไปแมคโครนึกภาพนะก็จะของวางไว้ชั้นสูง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 แล้วเราก็จะเอารถ
ค่ะ
โฟล์คลิฟต์เนี่ยในการยกของ โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุสูงครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรามองไม่เห็น
อืม
แล้วไปเกิดทับกันหรือเกิดทำให้การเสียชีวิต ตั้งแต่มีกฎหมายว่าด้วยกองทุนเงินทดแทนตรงนี้เนี่ยเข้ามาเยียวยาช่วยเหลือแต่ปัญหาอยู่ที่ว่า พนักงานหรือแรงงานบางท่านไม่ทราบสิทธิตรงนี้
ค่ะ
ดังนั้นคือผมนำเรียนนี้ครับว่าอันดับแรกเลยเมื่อเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าไฟไหม้ที่มาตาพุทธที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรือเกิดเหตุอะไรขึ้นก็ตามท่านมองอยู่3ก้อนฮะที่ท่านจะได้รับแน่ๆ นะครับก้อนที่1คือท่านไปเช็คที่บริษัทของท่านมีสวัสดิการอะไรให้หรือไม่
ค่ะ
ก้อนที่2ให้ท่านไปเช็คที่ประกันสังคมครับว่าตรงนี้เนี่ยท่านได้รับความคุ้มครองตามประกันสังคมถ้าท่านยื่นประกันสังคมท่านได้รับความคุ้มครองแน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับอันที่3คือเงินกองทุนเงินทดแทนก็ไปที่ประกันสังคมเหมือนกัน นะครับอาจจะอยู่ชั้น2กับชั้น3ต่างกันคนละชั้นแค่นั้นเองเพราะอยู่ภายใต้กองประกันสังคม
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ขึ้นกับกระทรวงแรงงานนะฮะตรงนี้คือผมนำเรียนนี้ว่าเป็นสิทธิประโยชน์ที่ ลูกจ้างได้รับความคุ้มครองจากระบบของกฎหมายแรงงานซึ่งนำเรียนนี้ครับว่าเป็นกฎหมายที่ดีแล้วก็เป็นประโยชน์กับทั้งลูกจ้างและนายจ้างถามว่าเป็นประโยชน์กับนายจ้างยังไงนายจ้างเสียเงินแค่ทำไมครับ 5%
ค่ะ
นะครับ
5%ที่สมทบประกันสังคม
จากเงินสมทบกับประกันสังคมแล้วก็เสียเงินประมาณ
ค่ะใช่ค่ะ
0.2% ในการที่สมทบให้กับ
อืม
กองทุนเงินทดแทน
ค่ะ
0.2% ถึง 5% ขึ้นอยู่กับกิจการว่ามีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ
แต่การที่ท่านเสียตรงนี้ดียังไงครับผมจำได้ฮะอย่างที่บ้านผมเองเนี่ยทำกิจการลานมัน เมื่อสมัยตอนผมเป็นเด็ก รถเราต้องใช้รถ10 ล้อใช้อะไรแต่บางครั้งเนี่ยรถ10 ล้อเรา ประสบอุบัติเหตุพนักงานเราเสียชีวิตหรือพิการขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เราต้องดูแลเราต้องเลี้ยงดูเขา
อืม
ครับลูกน้องเราบางคนก็อยู่กับพ่อผมมา30 กว่าปี
ค่ะ
นะฮะทุกวันนี้ก็ยังอยู่ขาแกขาดแล้วก็ยังดูแลเขาอยู่
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายเราเสียเงินมากกว่าที่เราจ่ายเงินเข้ากับกองทุนนะฮะ
อืม
ถ้าสมัยก่อนมีตรงนี้เนี่ยเราก็สบายใจคือเหมือนกับเงินกองทุนนี้ก็จะเข้ามาช่วยผ่อนแรงนายจ้าง
ค่ะ
ในกรณีคุณต้องเข้าใจยิ่งบริษัทยิ่งใหญ่เนี่ย โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุสูงพวกทำอาชีพขนส่งพวกรถวิ่งรถทัวร์รถบัสหรือวิ่งขนส่งสินค้า แม้แต่เราทำงานในออฟฟิศด้วยกันอย่างนี้ฮะมีตรงนี้เนี่ยก็เป็นการช่วยผ่อนแรงนายจ้างนะครับ
ค่ะ
เพราะว่านายจ้างเองเนี่ยก็จะทำไมครับ รับภาระตรงนี้ไม่ต้องมาเตรียมเงินพิเศษก้อนตรงนี้เขาเพียงแค่ไปมุ่งกับการผลิตกับการทำงานบางครั้งเนี่ยเงินก้อนตรงนี้ที่ต้องมาจ่ายให้กับพนักงานที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ย อาจจะเป็นผลกระทบ ทำให้บริษัทมีปัญหาได้เหมือนกัน
ค่ะ
และตรงนี้ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ผมขอแนะนำนี้นายจ้างโดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME ที่คิดว่า แรงงานเขาไม่รู้ นะครับใช่ครับแรงงานเขาไม่สามารถตรวจได้ทั้งหมดครับเพราะ บริษัทห้างร้านมีเป็นล้านล้านบริษัท
ค่ะ
เจ้าหน้าที่แรงงานมีไม่กี่คนเขาไม่สามารถตรวจได้ทั้งหมดแต่มันจะเกิดปัญหามันชอบเกิดปัญหาอย่างมีรายหนึ่งที่มาคุยกับผมคือ
อืม
เขาก็ไม่ได้เสีย
ค่ะ
แล้วปัญหาอะไรตามมาครับ เมื่อพนักงานเขา ขาขาด เขาทำงานอยู่ในโรงน้ำแข็ง
ขาขาดจากการทำงาน
ขาขาดจากการทำงาน
ค่ะ
เจ้าหน้าที่แรงงานก็เข้ามาตรวจสอบ มีทั้งโทษปรับและโทษจำนะ
อืม
ต้องเสียค่าปรับร่วมแสนนะ
ค่ะ
ทั้งโดนทั้งของประกันสังคมโดนทั้งกฎหมายคุ้มครองแรงงาน
อืม ค่ะ
ดังนั้นการที่ท่านประหยัดไปเนี่ยเขาทำงานมาประมาณปีกว่าท่านประหยัดไปเพียงแค่ 5% สมมติก็ได้เงินเดือนเดือนละหมื่นก็เสียเดือนละ750 ปีหนึ่งก็ยังเก่งก็
ค่ะ
7-8 พันบาทแต่ท่านโดนค่าปรับ100,000 ถ้าเขาท่านจ่ายไปได้เป็น10
อืม
ปีนะฮะ
ไม่คุ้มเลยนะคะ
ไม่คุ้มเลยครับ
อ่า
แล้วนอกนั้นยังไม่พอ เพราะในฐานะท่านเป็นนายจ้างท่านก็จะต้องไปดูแลรักษาเขาอีกเพราะถ้าท่านไม่ดูแลรักษาลูกน้องท่านลูกน้องคนอื่นๆก็จะขาดกำลังใจในการทำงาน
ค่ะ
แต่ถ้ามีประกันสังคมทำไงครับมีประกันสังคมเขาก็มาจ่ายให้กับท่าน เพราะผมรู้จักทั้งสองโรงน้ำแข็งแต่ โรงน้ำแข็งหนึ่งคือเป็นการบริหารแบบโบราณ
ค่ะ
กับอีกโรงน้ำแข็งหนึ่งเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ เขาก็ยอมจ่ายเงินทดแทนต่างๆเหล่านี้หมดเกิดเหตุคล้ายๆกันเพราะพวกทำงานเหล่านี้เนี่ยมันเป็นงานที่มีความเสี่ยง
อืม ค่ะ
พอเป็นงานที่มีความเสี่ยงเพราะพนักงานโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเวลางั้น โรงงานหนึ่งที่เขาบริหารตามกฎหมายเขาก็มีเงินของกองทุนต่างๆเข้ามาจ่ายเยียวยาให้กับลูกจ้าง
ค่ะ
นายจ้างก็ควักเนื้อน้อยหน่อย
เออ
เพราะให้เป็นค่าขวัญกำลังใจและสินน้ำใจประมาณ10,000 20,000ก็จบ
ค่ะ
แต่ในบริษัทหนึ่งที่ไม่ได้ทำเลยเห็นว่าลูกจ้างเหล่านี้ อยู่เก่าแก่ไม่จำเป็นต้องจ่ายให้ก็ได้แต่อุบัติเหตุมันไม่เคยบอกให้คนนี้อยู่เก่าแก่มีความชำนาญแล้วจะไม่เกิด
จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ยังไม่มีใครรู้
ครับเพราะคนที่ขาขาดเนี่ยเขาทำมา10
ค่ะ
กว่าปีนะเขาทำทุกวัน
ค่ะ
ไอ้คนทำทุกวันน่ะตัวดี
อืม
เพราะอะไรฮะเหมือนเราขับรถครับ คุณลองนึกภาพถ้าเราจำวันแรกที่เราหัดขับใหม่ๆเพื่อนชวนคุยหรือญาติชวนคุยยังไม่อยากหันหน้าไปคุยด้วยเลย
ค่ะ
เกรง
อืม
ใครชวนคุยปุ๊บอย่าเพิ่งคุยแต่ถามว่าปัจจุบันพอเราขับคล่องแล้วเป็นไงฮะ
ค่ะ
คุยทั้งแถมหันหลังอีกต่างหาก
โทรศัพท์คุย
โทรศัพท์พร้อมอีกต่างหากเพราะเรามีความชำนาญเราเกิดความประมาท
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์
อืม
ดังนั้นคือไม่ใช่ว่าคนที่ทำงานกับเราเป็น10 ปีแล้วไม่เกิดอุบัติเหตุ ไม่ใช่หมายความวันพรุ่งนี้เขาจะไม่เกิดอุบัติเหตุนะ
ค่ะ
เหมือนกับเราซื้อประกันนะฮะให้นึกง่ายๆแต่ตรงนี้เป็นเงินที่ยังกลับเข้ามาช่วยเหลือลูกจ้างท่านแล้วจะเป็นตัวช่วยทำให้สร้างขวัญกำลังใจแล้วเป็นการให้สวัสดิการ อย่างหนึ่งคือผมพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมนายจ้างนะฮะที่ไม่ได้เข้า กองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนเนี่ยตรงนี้ท่านมีโทษทางอาญาจำคุกถึง6 เดือน
ค่ะ
นะครับมีโทษปรับเป็นแสน
อ่า
ดังนั้นถามว่าคุ้มไหมเมื่อถูกจับได้ไม่คุ้มหรอกครับ
ค่ะ ฉะนั้นถ้าเกิดกรณีอย่างโรงงานที่มาบตาพุด
ครับ
ระเบิดขึ้นมาแล้วก็มีไฟไหม้เนี่ยนะคะลูกจ้างก็จะสามารถได้รับเงิน3ก้อนอย่างที่อาจารย์วีรศักดิ์ว่านะคะแต่ว่าถ้าเป็นชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียง
ครับ ตรง นี้พวกชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเห็นว่าจะมีเบรกไหมฮะถ้าเกิดว่าตรงนี้เดี๋ยวหลังเบรกเนี่ยเราจะมาคุยกันต่อว่าชาวบ้าน ที่ไม่ใช่ลูกจ้าง
ค่ะ
จะไปเรียกร้องอย่างไรเพราะคนต้องแบ่งเป็น2กลุ่มครับถ้าลูกจ้างก็ได้คุ้มครองเงิน3ก้อนที่เรียนเมื่อสักครู่
อ่า ค่ะ
นะครับส่วนอีกอันหนึ่งคือพวกที่ไม่ใช่ลูกจ้างล่ะ ใครจะคุ้มครองเพราะไม่ใช่ลูกจ้างก็ไปเรียกร้องกับใครได้เปล่า
เรียกร้องอะไรกับใครได้หรือเปล่า ค่ะ
เดี๋ยวเรามาพูดกันหลังเบรกว่าโอเคตรงนี้เนี่ยเราเป็นชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นดังนั้นจำไว้เลยฮะเมื่อท่านอยู่ใกล้โรงงานเหล่านี้ท่านต้องพึงระมัดระวังและต้องสังเกตการตลอดเวลา
ค่ะ
เพราะพวกนี้มันเป็นสารพิษสูดดมเข้าไปก็เกิดอันตรายได้เหมือนกัน
ค่ะ และเช่นเคยนะคะในช่วงหน้าก็จะมีการเปิดสายนะคะให้กับคุณผู้ชมทางบ้านที่รับชมอยู่สามารถโทรเข้ามาสอบถามปัญหากฎหมายได้นะคะกับทางอาจารย์วีรศักดิ์ค่ะ
นะครับ ครับ ครับขอบคุณผมครับ
หมายเลขโทรศัพท์เดิมนะคะ 023383596-7 ค่ะ2หมายเลขสามารถโทรเข้ามาได้แต่ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ